เปาเข้ามา
อ๋อ
แต่ว่าตัวเรา
แต่ผมฉันเจอหน้า
อะไร
ชิดขี้
นี่ไม่ได้ใช้สู้ แต่เป็นสู้ ให้เราล่อให้มัน
โอ้ยจะไฟฝั่งนี้ ฉันกำลังโดนปบฉันก็โดนไอ้ตัว เจ็ดแหมมเจ็ดแหมมนี่เจ็ด
วน
ต้นหลังแล้วก็ปฉันต่อย
อยู่ตรงกลางนี่แล้วล่อตรงไหนก็ไม่ต้องมาอยู่ตรง ข้อมูลทำได้ปะ คือ ไม่พูดใส่ไหมครับแต่พูดใส่
ป๊อปปี้กับไอ
ทำเร็ว
เออนี่ไง
เก็บ
ช่วยด้วยมันมี
เอาผมมีมาแล้วดิตรงนี้
โดนขี้แตก
มันไม่ได้วิ่งเร็ว
เลย
ฐานอยู่ไหนฐานอยู่ไหนอู้ดู มันไม่โคตรไกล เกือบฆ่า
อุ้ยป๊อปปี้เหลือเลือดไว้ทำไมนะสอง
ต่อไปเรารอละ หนึ่งออกเกมอะ เฮ้ย ฟังนะไอ้คนเล่นนานแล้วสิ หนังเปา
โดนตีได้ไงอ่ะ
บอกแล้วเดี๋ยวอยู่ไกลขนาดไหนมา
ฉันกินช็อกโกแลต
เห็นเปากิน
ฉัน
ไอ้พวกนี่นี่ตบหน้าให้
ชิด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  เอ้ยป๊อปปี้
คนเอามาลงเข้าไป โอเค
อุ้ยชิด
เขียนคน ไม่เสียตามเมื่อกี้ นี่ไง เขาก็จะโดนกินหัวใช่ไหม
โอ้โอ้
แบบ